ใครกดไลค์เบคอนคนจนจะเป็นเบคอนรวย เห็นไหมใครกดไลค์เบคอนรวยแล้ว วันนี้ผมได้เป็นคนบ้านรวยใน Brookhaven แต่ผมนั้นแต่งตัวเป็นเบคอน และผมได้จัดปาร์ตี้คนบ้านรวย แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวปาร์ตี้คนบ้านรวยของผมโคตรเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปาร์ตี้คนบ้านรวยของเรานี่จะสนุกสักแค่ไหนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเป็นคนบ้านรวยนะ มีคนคอมเมนต์มาไปแล้วมีคนกดไลค์ถึง ยี่สิบสี่ คนเลยนะ นี่ผมก็ได้เขียนป้ายโปรโมทไว้แล้วบ้านที่ สามสิบสาม ปาร์ตี้คนบ้านรวย แต่ผมจะแต่งเป็นเบคอนเว้ย นี่ไงบ้านผมนะ ใครจะมาเที่ยวบ้านผมก็สามารถมาเที่ยวได้สำหรับปาร์ตี้คนบ้านรวย เราจะจัดปาร์ตี้กันอยู่นี่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีใครหรือเปล่าเว้ย ตั้งชื่อบ้านกันคนบ้านรวย โปรโมทไปอีกช่องทางหนึ่ง บ้านที่สามสิบสามเข้าฟรีเป็นไง โอ้ไม่ฉันเป็นคนรวยเหรอเนี่ย มีคนไปเที่ยวบ้านผมปะวะ <laughs> นี่ท่านผู้ชม บ้านที่สามสิบสามปาร์ตี้คนบ้านรวย โปรโมทโปรโมทเฮ้ยมีคนมาเที่ยวแล้ว มีคนมาเที่ยวแล้ว ฟรีเลยฟรีฟรีฟรีปาร์ตี้คนบ้านรวย เข้าฟรีเข้าฟรี สวัสดีครับเขาบอก เราต้องมีไฟแสงสีอะไรใช่ป่ะเพื่อโปรโมทท่านผู้ชม ผมจะติดตั้งตำแหน่งนี้แล้วกัน ทีหนึ่งใช่ป่ะเออ มีคนมาแล้วเว้ยท่านผู้ชมสองคนเว้ย แต่ตอนนี้แผ่นดินไหวเว้นกรรม เย็นเย็นดิอย่าเพิ่งไหว นี่ปาร์ตี้คนบ้านรวย โอ้ไม่ฉันเป็นเบคอนรวย กดเพื่อนร่วมห้องเขาบอกได้เลยเดี๋ยวฉัน room แก roommate โอเค กดแล้ว ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนรวย อะไรบอลเองโสดโสดอะไรวะ แต่งบ้านช่วยหน่อยก็ดีนะ แต่ตอนนี้เข้ามาดูทีวีบ้านผมแล้ว <laughs> มีสองคนเองเหรอ เดี๋ยวเขาช่วยตกแต่งบ้านใส่ไฟ โอ้ท่านผู้ชมดูดิ แกจะใส่แต่ไฟแกไม่คิดจะตกแต่งอย่างอื่นบ้างเลย <laughs> มันเยอะเกิน แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ก็ว่ายน้ำแล้วไปท่านผู้ชม นี่ติดตั้งไฟ เออ ติดตั้งไฟแบบนี้หน่อยดีเฮลแก ของมีตั้งเยอะแยะ เออเนี่ยติดตั้งร่ม เออ ที่พักพิง ปาร์ตี้คนบ้านรวยเรานี่ทำไมมีน้อยจังวะ เฮ้ยมีคนมาอีกคนนึงแล้วท่านผู้ชม วิ่งมาแล้ว มีคนมากี่คนแล้วตอนเนี้ย <laughs> บ้านรวย ฉันเป็นคนรวยเหรอเนี่ย นี่ปาร์ตี้บ้านคนรวยเบคอน เบคอนบ้านรวย นี่ท่านผู้ชมนั่งชิวๆเว้ยดูดิ ปาร์ตี้บ้านเรานะ โอ้ my god เข้าฟรีเข้าฟรี <laughs> เข้าฟรี ฉันแจกเงินเอาไป ฉันแจกเงินนี่ ฉันแจกเงินทุกคน คนบ้านรวยแจกเงินเอาไปทีวี เอาเงินไปทีวีแมนเบคอนแจกตังค์ใครจะปล้นจะอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวก <laughs> เอ้ยมาอีกแล้วคนหนึ่งเว้ยปาร์ตี้คนบ้านรวย สวัสดีอ้าวแกไม่สนใจฉันเลยแกวิ่งไปนู่นแล้วเหรอ สวัสดี สวัสดี ปาร์ตี้คนบ้านรวย มีคนมากี่คนแล้ววะตอนเนี้ย มีมาอีกแล้วเว้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวมีพ่อหนุ่มมาส่งอะไรเนี่ย มาส่งเดลิเวอรี่เหรอ นี่ปาร์ตี้คนบ้านรวยเขาต้องมีเงินดิ <laughs> มามาเข้าฟรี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 เอาไปไหนแล้วพ่อหนุ่มเดลิเวอรี่ เข้าฟรีเข้าฟรีมามาทุกคนปาร์ตี้คนบ้านรวย ก็แม่สาวน้อยมาละมากี่คนแล้วเนี่ยสองสามคนละเฮ้ยมาเยอะนะเนี่ยท่านผู้ชมเออมันจะได้ไม่เงียบใช่ไหมนี่การตกแต่งติดแต่ไฟเวรกรรมบ้านผม รู้สึกว่าคนนี้เขาไม่ทำอะไรเขานั่งอย่างเดียวเขานั่งเล่นโทรศัพท์นะอาจจะแบบชิวๆใช่ไหมไม่คุยกับใครอันนี้ก็เล่นน้ำนะนี่ว่ายน้ำแจกเงินเอาไปแจกเงินคนบ้านรวยแจกหมด <laughs> เออแจกเงินด้วยไงเข้าฟรีเข้าฟรีอ่ะบ้านรวยแจกเงินแจกเงินเอาไป มีคนมาเล่นน้ำด้านนี้ เอ้ยเอาดิ อะไรมีคนบอกเอาหนูไปเลี้ยงไหมอยู่ไหนวะไม่เป็นไรทุกคนชิลๆทำเหมือนอยู่บ้านตัวเองอยากกินไอศครีมอะไรวะเดี๋ยวใครมาขี่รถเข้าบ้านผม <laughs> ไม่ใช่ meeting รถนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงาน meeting รถอะไรวะเอ้ยมาแล้วมาแล้วพ่อหนุ่มหัวไฟมาอีกคนแล้วหรือพ่อหนุ่มหัวไฟคนเดิมปะอาแจกเงินแจกเงินเอาไป เฮ้ยมีแต่คนมาบ้านชิวๆเลยเว้ยบ้านเบคอนนี่ก็นอนอาบแดดเลย นอนชิวๆเอาดิเอ้ยทีวีแมนนอนกลางวันด้วยเว้ยเอาดิ อะไรอันนี้นอนหรือสลบวะนี่ อาบน้ำเสร็จแล้ว ว่าแต่นายซื้อบ้านหลังนี้ได้ไงอ่ะเขาเติมจ้าเราเติมห้าห้าห้าแต่เราเป็นเบคอนห้าห้าห้า พม่าอะไรวะ เราคนไทย อะไรพวกแกเต็มที่นะแม่สาวน้อยก็ไปตกแต่งในบ้านผมแล้วเนี่ยตามสบายตามสบายทำเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยตามสบายตามสบายปาร์ตี้คนบ้านรวยของเรา <laughs> เออว่าเอาสแตนเชียร์มานั่งตรงนี้ท่านผู้ชมเออนั่งดูเด็กๆเล่นน้ำเอ้า บอลเองสดๆเนี่ยเขามาเล่นน้ำได้แล้วเว้ยเมื่อกี้เขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตั้งนานนะดูดีท่านผู้ชมโอ้ชิวๆเลยบอกเลยมามาเที่ยวให้สนุก แล้วใครมาปิดไฟบ้านผมเนี่ยโอ้ย มาแล้วจะแม่สาวน้อยมาเช่าโรงแรมไม่ได้เปิดให้เช่าอันนี้ให้เข้าฟรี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 ฟรีเห็นไหมเขาหนึ่งเขาบอกฟรีอะรูมให้หมดรูมให้หมดจริงดิเขาบอกจริงๆเราเจ้าของบ้านเองเบคอนฉันออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะได้ได้แล้วใครมาปิดไฟอีกเนี่ยเปิดแปดล้านรอบแล้ว <laughs> ไปแล้วนี่คนที่เขาขอผมออกไปข้างนอกท่านผู้ชมขี่รถไปแล้ว <laughs> ไปแล้วซิ่งไปนู่นแล้วใครมายืนอยู่เนี่ยสวัสดีครับเข้าฟรีเข้าฟรีเอาเงินไป <laughs> เอ้ยแต่แกแต่งตัวใส่ทองเส้นใหญ่ไว้แกแกรวยกว่าฉันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฉันไม่มีอะไรเลยอู้ใส่ทองอะไรเป็นแฟนกันไหมอะไรวะเมาปะเนี่ยให้พ่อหนุ่มเทสดี ทุกคนมานี่เราจะถ่ายรูปเดี๋ยวผมมารวมตัวปาร์ตี้กันเว้ยมาเต้นมาเต้นนี่เป็นไงปาร์ตี้คนบ้านรวยทำอะไรกันฮะปาร์ตี้คนบ้านรวยไงเต้นเต้นเต้น <laughs> ให้มีคนเต้นเลยปาร์ตี้คนบ้านรวยแล้วเออดีเต้นทุกคนแล้วเว้ยเป็นไงเอ้แต่มีใครมาขี่รถอยู่ด้านนู้นพอละฮ่าฮ่าฮ่าหยุดเต้นได้แล้วพวกแกแกยังเมามัน <laughs> จะได้เงินพวกแกหรือยังวะเอาไป ห้องเราอยู่ไหน เลือกได้เลยตามสบายเพราะฉันคนรวย เบคอนสุดรวยเดี๋ยวจะเป็นเบคอนสุดเลวดีไหมเนี่ยแบน แล้วใครขับคอปเตอร์มาลงสระน้ำบ้านผม <laughs> ของเราอ่าตามมางั้นแกอยากรู้ว่าแกนอนห้องไหนเอามามาตามฉันมาเอาตามมาดีห้องแกอยู่นี่เนี่ย ห้องแพรไหม ได้ได้เธอจะเอาห้องนี้ก็ตามสบายอยู่กับเราไหมเออเขาคุยกันแล้วโอเคเขาน่าจะอยู่ห้องนั้นกันอะไรแล้วใครมาเล่นระเบิดมาติดตั้งกะโหลกอะไร <laughs> หัวกะโหลกเต็มเลยโอ้โหท่านผู้ชมมีทั้งตู้ เอ ที เอ็ม มีทั้งระบงระเบิดอะไรดิดูดิมีทองด้วยเว้ย เป็นไงคนบ้านรวยเอ้าแล้วใครมาขี่คอปเตอร์อะไรวะเนี่ย โอ้โหทั้งควันแดงทั้งกรงเหล็ก <laughs> เดี๋ยวมันจะเถื่อนไปไหนมัน การตกแต่งใครมาขับรถเข้าบ้าน <laughs> เอา จมทะเลไปแล้วเวนครับมีคนมาเช่าโรงแรมเพิ่งไปเรียกคนมา เราให้อยู่ฟรีได้เยอะเลยเดี๋ยวเอารถไปเรียกทุกคนเฮ้ยเอาดิแล้วก็ลงมาทำไมเนี่ยน้องแพรแฟนชื่อก๊อปอะไรวะ <laughs> ตกแต่งห้องตัวเองได้ไหม ได้ได้ตามสบายเลยเออแกจะตกแต่งห้องแกเอาเงินไปเลย ฉันให้เงินค่าตกแต่งห้องฟรีเลย มีคนไปบอกโรงแรมฟรีมันไม่ใช่โรงแรมฟรีมันเป็นปาร์ตี้คนบ้านรวย <laughs> เออเออก็ได้เหมือนกันนั่นแหละเป็นกับ <laughs> อะไรนี่คุณตาอายุเก้าสิบอุ้ยสวัสดีคุณตาคุณตาอายุเก้าสิบสวัสดีครับสวัสดีคุณตาคุณตาจะโดดน้ำแล้วคุณตาไหวหรือเปล่าคุณตา อายุเยอะแล้วนะคุณตา คุณตาหยิบเอาเงินได้เลยตามสบายแต่ผมให้เงินคุณตาก่อน เอาไป <laughs> คุณตาเอาเงินไปเลย ขอเป็นแม่บ้านได้ไหมได้ได้เอ้ก็จองห้องส่วนตัวก็ไปเลยห้องชี้กับห้องอะไรห้องห้องน้องแพรโอ้โหเขาตกแต่ง <laughs> โอ้ไม่ <laughs> มีแต่ทองเต็มเลยเขาบอกให้ room เหรอโอเค room ไป roommate roommate ไม่พอแจกเงินเอ้าฉันจะให้เงินแกอ่ะเอาไป แจกเงินคนบ้านรวยเรานอนพื้นก็ได้ อะไรเนี่ยมีห้องไหมครับกังฟูแพนด้ามาไงเนี่ย อ่ะเอาเงินไปกังฟูแพนด้า เดี๋ยวมีมีนักดนตรีด้วยเว้ยมันตีกลองโอเค อะไรคนจะหลับจะนอนอะไรวะ <laughs> เถียงกันแล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันดิอะไรเข้าโรงแรมครับบอใช่โรงแรมฟรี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 อยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่ฟรีสรุปเป็นโรงแรมจากปาร์ตี้คนบ้านรวยอะไรเนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันเนี่ยเขาคุยอะไรกันเนี่ยโอ้เขาตกแต่งห้องสวยงามมากๆเลย พอเป็นแม่บ้านที่นี่ได้ไหมได้ได้เป็นอะไรก็ได้ฉันคือเจ้าของบ้านที่ใจดีเพราะฉันบ้านรวยเบคอน อันนี้ใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแกมาจากการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยเครื่องแต่งกายแกเต็มยศเลยอ่ะฉันให้ไปเงินฉันให้เงินเดี๋ยวผมมานะครับครับครับ อะไรไม่เชื่อครับหมู ผมเริ่มจะควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้วตอนนี้รู้สึกว่า ในบ้านของเรานี่น่าจะวุ่นวายกันนะน่าจะเยอะน่าดูนะคนที่มานะท่านผู้ชมก็โอ้โหมาปาร์ตี้มีคนชวนกันมาเออดีมากๆเลยมาปาร์ตี้คนบ้านรวยอุ้ยห้องนี้เขาตกแต่งใหม่แล้วเว้ยท่านผู้ชมเขาติดตั้งโต๊ะเครื่องแป้งนะจากที่จะมีทองนะทองก็หายไปหมดอันนี้อะไรพวกแกมาทำอะไรกันเล่นด้วยได้ไหมฮับอะไรวะอะไรของพวกแกเนี่ย <laughs> มาคุยกันจะอยู่ชั้นบนนี่ไม่ลงไปปาร์ตี้กันเลยเว้ยใครคือเจ้าของบ้านเราเราเอาถามอีกแล้วใครคือเจ้าของบ้านเราเราก็เรานี่แหละเจ้าของบ้านสวัสดีเรามาหาปาร์ตี้ทำสบายสวัสดีน้องนักเรียนทำอะไรหรอครับปาร์ตี้ไงปาร์ตี้คนน่าจะมาเยอะมากๆเลยนะดูชั้นบนท่านผู้ชมเขาใส่ชุดนอนแล้วนุ่นพร้อมนอนแล้วปาร์ตี้ด้วยได้ได้แม่บ้านผมทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะอะไรมีห้องตำรวจด้วย <laughs> ในห้องตำรวจเนี่ยแล้วแกจะมาถือปืนยิงกันทำไมวะเนี่ยไม่ต้องปิดไฟในบ้านเวนกันปิดทำไมมันมืดโอ้โหห้องนี้ตกแต่งมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเว้ยมีคอมพิวเตอร์นะมีฟิตนงฟิตเนสด้วยเว้ยมีพงมีปืนด้วยเว้ยผมไม่มีบ้านอยู่ก็มาอยู่บ้านเราอยู่ได้หมดขอเล่นด้วยมามาอะไรนี่เช้าแล้วแกยังใส่ชุดนอนกันอยู่เลย สวัสดีพ่อหนุ่มสักลายเต็มตัวมายืนอะไรในห้องน้ำคนเดียวเนี่ยถ้าผมกดลบบ้านในคนน่าจะวาร์ปมานี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนจะเยอะแค่ไหนไปปาร์ตี้ของเราน่าจะจบลงเพียงเท่านี้หนึ่งสองลบบ้านลบแล้ว <laughs> คนกระเด็นออกมาเต็มเลย <laughs> อู้คนอย่างเยอะเลยเอาดีปาร์ตี้ได้จบลงแล้วฮ่ามาท่านผู้ชมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับปาร์ตี้บ้านรวยของเราก็โอ้โหถือว่าคนมาเยอะมากนะท่านผู้ชมนะถ้ามี เอฟ ซี ผมที่โผล่ในคลิปก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าใครนะตอนนี้ผมก็น่าจะไปแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับปาร์ตี้โอเคนะท่านผู้ชมนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายปาร์ตี้คนบ้านรวยของเราเราไปแล้วนะ ไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย